Pearl Duong Zhu Thai Textiles Trend Book Spring Summer twenty twenty-five เปิดตัวหนังสือ Thai Textiles Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบห้า ตามแนวพระดำริในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา Pearl Duong Zhu Thai Textiles Trend Book Spring Summer twenty twenty-five ตามแนวพระดำริในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ต้อนรับฉบับฤดูร้อนกับผลงานลำดับที่ ห้า ของหนังสือ Thai Textiles Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบห้า โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้รับพระมหากรุณาจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาทรงพระกรุณา เป็นบรรณาธิการบริหารเล่มที่ ห้า พระนิพนธ์เล่มนี้จะช่วยสร้างสรรค์ด้านงานออกแบบที่ยังคงรากฐานดั้งเดิมอันประณีตและงดงามของผ้าไทยตลอดจนงานหัตถกรรมต่างๆทั้งในระดับชุมชนท้องถิ่นภูมิภาคไปจนถึงยกระดับเตรียมพร้อมเข้าสู่อุตสาหกรรมแฟชั่นได้ในระดับสากลพร้อมแนวคิดเรื่องการใช้สีสันโทนไทย ที่เน้นการผสมผสานเฉดสีโดยแบ่งสัดส่วนของสีต่างๆในแต่ละกลุ่มเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในวงการผ้าไทยทุกสาขาใช้งานง่ายขึ้นโดยหนังสือการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Thai Textiles Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบห้า ได้สร้างสรรค์ขึ้นตามแนวดำริในโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ที่ช่วยสร้างมิติความสร้างสรรค์ด้านงานออกแบบที่ยังคงรากฐานดั้งเดิมอันประณีตและงดงามของผ้าไทยตลอดจนงานหัตถกรรมต่างๆ โดยในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการแถลงข่าวเปิดตัวหนังสือการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Thai Textiles Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบห้า ณ สเฟียร์ฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์โดยนายสยามสิริมงคลอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนางวันดีกุญชรยาคงจุนเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย และนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยร่วมด้วยที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกทั้งสามท่านได้แก่นายกุลวิทย์เหล่าสุขศรีนายธนันรัตน์ธนเศรษฐการและนายพลพัฒน์อัศวประภาร่วมพูดคุยถึงรายละเอียดที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Trend Book ฉบับฤดูร้อน สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วย นายสยามสิริมงคลอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงการศึกษาและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Thai Tone Trend Book สองพันยี่สิบสี่ ว่าโครงการดังกล่าวจัดทำขึ้นเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแบ่งปันและเผยแพร่องค์ความรู้เรื่องสีสันโทนไทย ไทยโทน สีธรรมชาติบนผืนผ้าเครื่องแต่งกายตลอดจนงานสิ่งทอรวมถึงแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้แก่ผู้ที่อยู่ในแวดวงผ้าไทยทั้งในระดับชุมชนท้องถิ่นภูมิภาคไปจนถึงระดับชาติ โดยการนำแนวคิดที่เป็นสากลมาช่วยต่อยอดแนวคิดในมิติการสร้างสรรค์และพัฒนาวงการผ้าไทยสู่การปฏิบัติได้จริงพร้อมสร้างแรงกระเพื่อมและปลูกจิตสำนึกในการยกระดับภาพลักษณ์อันดีงามและทันสมัยพร้อมสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนประชาชนและมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานศิลปหัตถกรรมของไทยให้แก่ประเทศได้อย่างยั่งยืน สำหรับหนังสือ Thai Textiles Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบห้า นั้นเกิดขึ้นตามแนวพระดำริในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ ผ้าไทยใส่ให้สนุก เพื่อปลุกกระแสในเชิงความคิดสร้างสรรค์ให้ผสานเข้ากับงานศิลปหัตถกรรมงานฝีมือของไทย ให้ยกระดับเตรียมพร้อมเข้าสู่อุตสาหกรรมแฟชั่นได้ในระดับสากลการจัดทำหนังสือฉบับนี้ได้ผ่านการระดมความคิดหารือตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทยผ้าพื้นเมือง ผ้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นการออกแบบแฟชั่น การทอและการย้อมสีธรรมชาติรวมไปถึงองค์ความรู้เกี่ยวกับการสร้างสรรค์โทนสีตลอดจนแนวโน้มและทิศทางและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย ทั้งนี้กรมการพัฒนาชุมชนเชื่อมั่นว่าจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปประเภทผ้าเครื่องแต่งกายผู้ประกอบการผ้าไทย เยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วไปตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงการผ้าไทยในการนำองค์ความรู้อันล้ำค่าจากหนังสือเทรนบุ๊กฉบับฤดูร้อน สองพันยี่สิบห้า นี้ไปสร้างสรรค์โทนสีบนผืนผ้าและงานหัตถกรรมที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้ทรงคุณค่าอันประณีตงดงามและเต็มไปด้วยแนวคิดสร้างสรรค์พร้อมด้วยกระบวนการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสอดคล้องตามหลักแฟชั่นแห่งความยั่งยืน Sustainable Fashion ซึ่งจะส่งผลให้ภาพลักษณ์ของผ้าไทยมีความทันสมัยสู่สากลและสร้างรายได้ให้กับทุกฝ่ายเพิ่มมากขึ้นนำไปสู่ความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากอย่างแท้จริงนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าจากแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุกในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้นำมาสู่พันธกิจของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยที่ต้องการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผ้าไทยและงานหัตถกรรมไทยสู่การสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนได้อย่างยั่งยืนผ่านโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกโดยตลอดเวลาการดำเนินงานกว่า สี่ ปีที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงงานและทรงศึกษาผ้าทอพื้นเมืองผลิตภัณฑ์งานหัตถกรรมพื้นบ้านพระองค์ทรงสร้างแรงบันดาลใจแบ่งปันองค์ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ส่วนพระองค์พระราชทานแนวพระดำริในการพัฒนาผืนผ้าและงานหัตถกรรมให้มีความร่วมสมัย และทัดเทียมได้ในระดับสากล ให้แก่ช่างทอผ้าช่างหัตถศิลป์และช่างหัตถกรรมรวมถึงทรงพัฒนาออกแบบลายผ้าพระราชทานโดยพระราชทานลายผ้านี้ให้แก่ศิลปินช่างทอผ้าและงานหัตถกรรมในทุกภูมิภาคเพื่อนำไปสร้างสรรค์ผืนผ้าและงานหัตถกรรมตามอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นถิ่น กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนได้น้อมนำแนวพระดำริมาพัฒนาสร้างสรรค์ต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยให้ทันสมัยก้าวทันอุตสาหกรรมแฟชั่นโลกและปฏิบัติงานอย่างเป็นรูปธรรมผ่านโครงการต่างๆ อาทิดอนกอยโมเดลนาวาโมเดลบาติกโมเดลยังโอทบรวมถึงการพัฒนาใครงอการหมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village และล่าสุดพระองค์ได้พระราชทานเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทาน Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืน แก่ช่างทอผ้าช่างหัตถกรรมผู้ผลิตและผู้ประกอบการที่สร้างสรรค์ผืนผ้าและหัตถกรรมด้วยขั้นตอนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals ขององค์การสหประชาชาติแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าสิ่งที่พระองค์พระราชทานเกิดประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อเศรษฐกิจฐานรากโดยในงานแถลงข่าวยังได้รับเกียรติจากที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกได้แก่นายกุลวิทย์เลาสุขศรีนายธนันทนเศรษฐการและนายพลพัฒน์อัศวประภาร่วมพูดคุยถึงรายละเอียดหนังสือ Thai Textiles Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบห้า อีกที่สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนประจำปี สองพันยี่สิบห้า และนับเป็นเล่มที่ ห้า ในหนังสือพระนิพนธ์ด้านเทรนด์และแฟชั่นสำหรับการถักทอผืนผ้าและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ร่วมสมัยที่มีแนวคิดว่าด้วยการเชื่อมต่อถักทอภูมิปัญญา Threads of Wisdom ถ่ายทอดการเชื่อมโยง สืบทอด และการผสมผสานของภูมิปัญญาไทยเพื่องานหัตถกรรมไทยอย่างยั่งยืนโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้พระราชทานแนวพระดำริภายใต้สี่เทรนด์หลักได้แก่ Warm Embrace โอบอ้อมอบอุ่น Paradise Vow สวรรค์เขตร้อน Silhouette of the Past เงาแห่งอดีตและ Iridescent Dream พราวพราววาวฝันนอกจากนั้นหนังสือเล่มนี้ยังนำเสนอแนวทางการสร้างสรรค์สิ่งทอสำหรับฤดูกาลนอกจากเทคนิคยอดนิยมของสิ่งทอไทยอาทิมัดหมี่ยกดอกเกาะหรือล้วงขิดและจกแล้วยังแนะนำรูปแบบเทคนิคการทอที่น่าจะนำกลับมาตีความใหม่เช่นผ้าทอเกล็ดเต่าหลากหลายขนาดผ้ากลายราชวัตรโคมดอกใหญ่และเทคนิคผ้าขิดที่มีการตีความใหม่ของกลุ่มหัตถกรรมทอผ้าขิดวัดโคสาที่สอดคล้องกับกระแสแฟชั่นร่วมสมัยอีกความเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนใน Thai Textiles Trend Book เล่ม หนึ่งถึงสี่ คือการนำเสนอการผสมผสานเฉดสีสำหรับการใช้งาน Color Combination ซึ่งจะทำให้ผู้อ่านประยุกต์ใช้แนวคิดและองค์ความรู้ได้ง่ายขึ้นอันเป็นจุดประสงค์หลักของหนังสือเล่มนี้ ขอเชิญผู้ที่มีใจรักผ้าไทยเยาวชนคนรุ่นใหม่ และผู้ที่สนใจเข้าชมนิทรรศการ Thai Textiles Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบห้า ตามแนวพระดำริในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ณ สเฟียร์ฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเอ็มสเฟียร์ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบถึงสิบแปด นาฬิกา โดยในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบถึงสิบหก นาฬิกาสามสิบ นาที และในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาเวลา สิบถึงสิบหก นาฬิกาสามสิบ นาทีจะมีกิจกรรมเสวนา โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาผ้าไทย ร่วมสมัยบรรณาธิการแฟชั่น ที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์และอาจารย์มหาวิทยาลัยมาร่วมบูรณาการองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในทุกมิติอาทิ นายธนันทธนเศรษฐการผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทย และที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ ให้สนุกนายกุลวิทย์เลาสุขศรีบรรณาธิการบริหารนิตยสารโวกประเทศไทย และที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกนายพลพัฒน์อัศวประภาดีไซเนอร์ และผู้ก่อตั้งแบรนด์ซอเวอร์และที่ปรึกษาโครงการ ผ้าไทยใส่ให้สนุกนายสทนตันตราพรที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์นักวิชาการแฟชั่น ดรกไก่รอเรือกไก่ลอลิงดอเด็กคำสุข รองคณบดีฝ่ายนวัตกรรมทางปัญญาและวิจัยพร้อมด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรรวิเทพมุสิกปานรองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ ให้สนุกนางจงกลพาริศแฟชั่นไดเรคเตอร์นิตยสารโวกประเทศไทย และนายตะวันก้อนแก้วผู้ช่วยบรรณาธิการแฟชั่นนิตยสารโวกประเทศไทย สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือบุคคลทั่วไปผู้สนใจหนังสือ Thai Textiles Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบห้า สามารถดาวน์โหลดได้ทาง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ออนไลน์ ดอท ฟลิฟเมล ห้า ดอท คอม สแลช ไอ เอ็น คิว เจ สแลช ที สแลช